ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปมมรดกโลกแลนด์บริดจ์ถามจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็อย่างที่บอกนะครับว่าโครงการแลนด์บริดจ์นี่นะครับเป็นโครงการอภิมหาโปรเจกต์นะครับมูลค่า1ล้านล้านบาทนะครับที่จะชวนนักลงทุนนะครับมาลงทุนโดยมีข้อมูลต่างๆที่ออกมาตอนนี้และผลกระทบนะครับที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับว่ามันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคุ้มค่านะครับข้อมูลในการศึกษานะครับก็เป็นข้อมูลที่บอกได้เลยครับว่าจินตนาการนะครับจินตนาการเองไม่มีข้อมูลที่จริงที่เปิดเผยออกมาและที่สำคัญนะครับยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องของผลกระทบในเรื่องของมรดกโลกต่างๆหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นเหตุผลเพราะอย่างที่บอกว่า ภาคใต้เนี่ยนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแต่การที่จะทำแลนด์บริดจ์ตรงนี้นะครับสร้างท่าเรืออะไรเนี่ยมันจะส่งผลกระทบนะครับกับธรรมชาติทั้งหมดนะครับที่บอกได้เลยครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั่นคือผลกระทบเรื่องของการท่องเที่ยวอันเนี้ยอย่างเด่นชัดและอย่างแน่นอนและอย่าลืมนะครับว่าในนะครับพื้นที่นะครับทางภาคใต้มีมรดกโลกที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้หรือเปล่าและมันจะส่งผลกระทบตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ต้องศึกษาให้หนักแล้วก็ที่สำคัญความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้นอย่าลืมนะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยก็ชวนต่างชาติมาลงทุนก็ให้ต่างชาติเขามาลงทุนนะครับถ้าเขาไม่มาลงทุนก็ไม่เป็นไรคำถามคือถ้าวันนี้ต่างชาติมาลงทุนแล้วเราให้ข้อมูลที่ไม่จริงไม่ถูกต้องเป็นข้อมูลบิดเบือนเขาจะคิดว่าวันนี้ประเทศไทย นะครับจะทำโครงการอะไรก็แล้วแต่บิดเบือนข้อมูลเพียงเพื่อให้เขามาลงทุนหรือถ้าเขามาลงทุนในการต่อรองที่เขาต้องการเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องต่อรองอย่างมหาศาลอยู่แล้วเราจะเสียอะไรมากมายมหาศาลอีกหรือเปล่าอันนี้เราต้องทบทวนและต้องช่วยกันจับตาเรื่องนี้นะครับและต้องฟังนะครับหลายๆนะครับข้อหลายๆมุมนะครับฟังกันด้วยเหตุและผลว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับเพราะว่าโปรเจกต์ที่ดีถ้ามันคุ้มค่าและเกิดประโยชน์นะครับในอนาคตมันก็สมควรทำแต่ถ้ามันส่งผลกระทบมหาศาลมากกว่าก็ไม่สมควรจะทำใช่หรือเปล่านะครับปมมรดกโลกนะครับแลนด์บริดจ์ถามจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ถามว่าข้อสังเกตในระหว่างการวิเคราะห์รายละเอียดโครงการแลนด์บริดจ์จากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ก่อให้เกิดปุจฉาตามมาตรงไหนมากที่สุดไม่ได้เป็นจุดเรื่องของการเปรียบเทียบวิสัยทัศน์ในการวางแผนพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ทั้ง 14 จังหวัดอันถือว่าเป็นด้ามฝานเท่านั้นนะครับหากแต่ หากที่ละเอียดอ่อนที่สุดเมื่อระบุถึง 6 มรดกโลกไม่ว่าจะเป็นการเน้นไปยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะละนองอุทยานแห่งชาติแหลมสนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสมิลันไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขารำปี หาดท้ายเหมืองไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติสิรินาถบางส่วนเป็นการอภิปรายพร้อมกับภาพอุทยานแห่งชาติเป้าหลักนะครับที่ย่อมเป็นฟาร์มต่อเนื่องนะครับจากความจำเป็นที่ต้องรุกเข้าไปในพื้นที่ทางทะเลเพื่อเตรียมการในการสร้างท่าเรือ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านละนองไม่ว่าจะเป็นทางด้านชุมพรแม้จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและอ่อนไหวอย่างยิ่งในเชิงนิเวศแต่ที่แปลกมากยิ่งกว่าคือมิได้มีการชี้แจงเรื่องเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการไม่ว่าจะไม่เป็นจากรัฐบาล การดำเนินการนะครับในระดับ เมกะโปรเจกต์นะครับย่อมกระทบกับสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศอย่างแน่นอนแต่มีใครเคยตระหนักหรือไม่ว่าจะมีผลต่อมรดกโลกอย่างใด หากตระหนักในความล้มเหลวจาก อดีตทั้งนครศรีธรรมราชทั้งสงขลาก็จะต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะปฏิกิริยาจากชาวบ้านในพื้นที่ที่ไม่ยินยอมโดยทั่วไปมักจะเริ่มจากการต้องการอพยพโยกย้ายการถูกบีบบังคับโดยอัตโนมัติให้ต้องปรับเปลี่ยนอาชีพและการทำมาหากินแต่ที่ลึกซึ้งยิ่งฝ่านั้นก็คือระบบนิเวศระบบนิเวศซึ่งไม่เพียงแต่ต่อชาวบ้านซึ่งอยู่อาศัยกันมาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคนหาก ที่มิอาจมองข้ามได้ก็คือสัตว์และพืชอันเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าชีวมณฑล การตั้งคำถามและการเสนอขึ้นมาเป็นประเด็นของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จึงเป็นความละเอียดอ่อนและอ่อนไหวเมื่อเดินหน้าในเรื่องของท่าเรือเมื่อเดินหน้าในเรื่องของระบบรางนะครับเมื่อเดินหน้าในเรื่องของท่อส่งน้ำมัน ก็เกิดจินตนาการที่หยาบกระด้างนะครับเป็นเรื่อง ในทางเศรษฐกิจที่มองข้ามชีวิตคนเล็กๆน้อยๆบทเรียนจากการสร้างเขื่อนในอดีตมีมากมาย บทเรียนจากการพัฒนาขบวนการ Eastern Seaboard และระเบียงทางเศรษฐกิจสะสมมาอย่างยาวนานคำถามก็คือการศึกษาในเรื่องแลนด์บริดจ์ตระหนักและเห็นความสำคัญมากน้อยเพียงใดในรูปธรรมนะครับก็ต้องบอกก่อนนี่แหละครับคือสิ่งที่วันนี้ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในการศึกษาโครงการของแลนด์บริดจ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลยไม่ได้พูดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเลยในอนาคตลองคิดดูนะครับว่ามรดกโลกที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ และทุกอย่างที่มีอยู่ตอนนี้นะครับถ้ามันจะต้องโดนพังไปเนี่ยนะครับมันเสียหายเท่าไหร่และถ้าวันนี้มรดกโลกยังอยู่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ยังอยู่อุทยานอย่างนี้ยังอยู่เนี่ยยังทำเงินเข้าประเทศเท่าไหร่นะครับมากฝ่าแลนด์บริดจ์หรือเปล่านะครับหรือว่าวันนี้เรากำลังจะทำลายแหล่งผลิตเงินซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติโดยที่เราแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย มีมรดกโลกสวยๆมีอุทยานสวยๆนะครับทำให้มันดีแค่นั้นเองบำรุงดูแลรักษาแล้วก็ทำให้คนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเข้ามาเที่ยวเก็บเงินเข้าประเทศกับวันนี้คุณจะต้องลงทุนแล้วทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรอหวังผลว่าไอ้ที่ลงทุนไปไอ้ที่ทำไปอ่ะมันจะสร้างได้เคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าวันนี้นะครับถ้าเราทำโครงการแลนด์บริดจ์ทั้งหมดเนี่ยรายได้ที่ได้มากับวันนี้เราไม่ทำโครงการแลนด์บริดจ์แล้วเราไปพัฒนามรดกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะนะครับต่างๆอะไรธรรมชาติของเราที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ทั้งหมดเนี่ย มันสร้างเม็ดเงินได้มากกว่าโครงการแลนด์บริดจ์หรือเปล่า นี่ยังไม่มีการพูดถึงนะครับแต่เพียงแต่แค่ว่าจินตนาการว่าถ้าวันนี้แลนด์บริดจ์เกิดขึ้นนะครับคนจะมาใช้เท่านั้นคนจะมาใช้เท่านี้เดี๋ยวคนจะมาตรงนั้นเดี๋ยวคนจะมาตรงนี้จะมีรายได้เข้ามาเท่านั้นจะมีรายได้เข้ามาที่นี้จะคืนทุนประมาณเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ถามว่าวันนี้นั่นคือลงทุนและในการที่จะคืนทุนแน่นอนครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยการลงทุนครั้งนี้เป็นการนะครับให้ชาวต่างชาติให้ต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยประเทศไทยไม่ได้เสียอะไรเนี่ยทำไมจะต้องกลัวไม่ใช่ไม่เสียครับแน่นอนครับคนที่มาลงทุนเขาต้องมีการต่อรองในเรื่องของการที่เข้ามาลงทุนเขาไม่เข้ามาลงทุนแบบฟรีๆแล้วเสี่ยงขาดทุนหรอกครับเชื่อนะครับว่านักลงทุนถ้าเขาเข้ามาลงทุนเขาต้องมีกำไรกำไรกำไรไม่มีคำว่าขาดทุนแต่จะเป็นกำไรเป็นเงินกำไรเป็นสถานที่กำไรเป็นข้อตกลงหรือข้ออะไรตรงเนี้ยอันนี้สำคัญมากกว่าหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้ขัดขวางแลนด์บริดจ์ ผมไม่ได้ขัดขวางแลนด์บริดจ์แต่ผมอยากให้ศึกษาให้ดีว่าระหว่างว่าวันนี้ลงทุนในเรื่องของแลนด์บริดจ์แล้วจะต้องเสียอะไรไปแล้วถ้าเราไม่ได้เสียอันนั้นไปนะไอ้เงินไอ้ตรงที่มันเสียนะมันสามารถนะครับสร้างรายได้ให้มากกว่าที่มีแลนด์บริดจ์หรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้อย่าลืมนะครับมรดกโลกอุทยานแห่งชาติต่างๆเนี่ยมันคือแหล่งผลิตนะครับเงิน นะครับให้กับประเทศอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าอุทยานแห่งชาติบางที่ไม่สามารถไปดูได้ที่ไหนได้ต้องมาที่ประเทศไทยเท่านั้นทำให้คนเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยอย่าลืมนะครับว่าวันนี้นะครับ ภาคใต้นะครับอุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับอุทยานแห่งชาตินะครับหมู่เกาะระนองนะครับอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสมิลันนะครับอุทยานแห่งชาติเขารำปีหาดท้ายเหมืองนะครับ อุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับอันนี้คือทั้งหมด6มรดกโลกที่มันจะต้องโดนผลกระทบถามว่าถ้ามันโดนผลกระทบไปแล้วสมมุตินะครับโดนผลกระทบไปแล้วทั้งหมดไปแล้วเสียหายไปแล้วแล้วโครงการที่ทำแลนด์บริดจ์เนี่ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์มันไม่ได้ทำตามนั้นแล้วเราเอาสิ่งเหล่านี้กลับมาได้ไหม มันไม่สามารถเอากลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรลองคำนวณซิว่าอุทยานแห่งชาติทุกอย่างเนี่ยนะปีหนึ่งเนี่ยนะครับกับที่บอกว่าปีหนึ่งจะเข้ามาปีละเท่าไหร่ครับกี่แสนล้าน2 แสน 2.4 แสนล้านนะครับได้มากำไร 2.4 แสนล้านเนี่ยนะฮะแล้วกำไรจะคืนทุนใน24 ปีถามว่าวันนี้ อุทยานแห่งชาติเหล่านี้นะครับสามารถสร้างนะครับเม็ดเงินเข้าประเทศได้มากกว่า 2.4 แสนล้านหรือเปล่า มันมากกว่าหรือเปล่า แล้วมันจะสามารถสร้างได้ตลอดไปโดยที่เราไม่ต้องลงทุนหรือเปล่าแค่การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววันนี้แทนที่ โครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าวันนี้การที่ช่องแคบมะระกามันเป็นช่องแคบนะครับเป็นความแออัดที่ช่องแคบมะระกาหรือว่าท่าเรือสิงคโปร์ ที่มันแออัดต้องแยกออกจากกันนะครับถ้าท่าเรือสิงคโปร์ที่แออัดไม่เกี่ยวกับช่องแคบมะระกาเนี่ยนะครับ สิงคโปร์เขากำลังก่อสร้างท่าเรือเขาขึ้นมาใหม่ถูกต้องหรือเปล่าครับถ้าถามว่าวันนี้ช่องแคบมะระกาแออัดมีปัญหาที่ช่องแคบมะระกาสิงคโปร์เขาจะสร้างท่าเรือให้ใหญ่ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ มันแออัดสร้างมาให้ใหญ่เพื่อให้มันแออัดเข้าไปอีกเหรอครับ ลองไปดูลองทบทวนดูดีๆว่าวันนี้โครงการแลนด์บริดจ์มันคุ้มค่าหรือเปล่า ครับมันคุ้มค่าหรือเปล่ามันส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ